บนโลกเรา
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยเรื่องของร่างพรบให้อำนาจกระทรวงการคลังในการกู้เงินสองล้านล้านบาทเพื่อที่จะมาใช้ในการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญนะครับทั้งเรื่องของเนื้อหาและที่มาก็ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ในในเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่าทั้งฝ่ายที่สนับสนุนโครงการนี้ก็มองว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับที่ทำให้ศักยภาพการแข่งขันของประเทศไทยเนี่ยลดน้อยลงไปมากนะครับรวมทั้ง ก็จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศนับจากนี้ไปก็อาจจะซบเซาลงไปนะครับรวมทั้งเรื่องขององค์กรอิสระอย่างศาลรัฐธรรมนูญเองก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเข้ามาแทรกแซงการทำหน้าที่ของฝ่ายบริหารหรือไม่นะครับในขณะที่ฝ่ายที่คัดค้านโครงการนี้ก็ยังคงเห็นว่าการที่ศาลวินิจฉัยออกมาแบบนี้ก็เป็นผลดีนะครับเพราะว่าจะทำให้เป็นการรักษากรอบวินัยการเงินการคลังของประเทศต่อไปได้รวมทั้งก็จะเพิ่มความเข้มแข็งในการตรวจสอบการใช้จ่ายเงินแผ่นดินรวมทั้งก็จะเป็นการไม่ให้อนาคตของลูกหลานต้องเป็นหนี้ไปถึงห้าสิบปีนะครับมันก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างไรก็ตามแม้ว่าเรื่องนี้จะจบไปแล้วนะครับโครงการนี้จะจบไปแล้วในแง่ของคำวินิจฉัยของศาลแต่ว่าเนื่องจากว่าเกือบทุกโครงการของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนั้นก็จะมีการนำออกไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของความขัดแย้งทางการเมืองเกือบส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นก็คงจะไม่จบทีเดียวนะครับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในกรณีของโครงการสองล้านล้านก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่จะนำไปต่อสู้และห้ำหั่นกันอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของการขัดแย้งทางการเมืองนะครับความขัดแย้งทางการเมืองนี้จะมีจุดจบอย่างไรจะมีทางออกอย่างไรนะครับมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ
Suara kita melabuh tirai sutra bahasa ibunda Melayu tercinta. Nyanyian suara ini merentas sempanda Nusantara, mengembalikan legenda lingua franca di seluruh benua antarabangsa.
ขอเชิญร่วมรับชมและแสดงความคิดเห็นผ่านรายการสด สุหราปัตตานี เสียงจากปัตตานี ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกา ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ดำเนินรายการโดยคุณจอมเพชรประดับ สุหราปัตตานี เสียงของพวกเราเสียงจากปัตตานี
Sila ikuti dan memberi pandangan anda Melalui siaran langsung Suara Patani setiap hari Sabtu dan Ahad jam lima hingga enam petang menerusi radio dan televisyen Thailand. Jabatan Penerangan bersama Chom Pet Pradap. Suara Petani, suara dari petani.
หลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยเรื่องของโครงการสองล้านล้านนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันด้วยเหมือนกันและก็เรื่องนี้ก็คงเป็นประเด็นทางการเมืองที่จะนำไปต่อสู้กันต่อนะครับปัญหาทางการเมืองจะมีจุดจบจะมีทางออกอย่างไรแค่ไหนนะครับมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับก่อนอื่นเลยคิดอย่างไรกับคำวินิจฉัยที่ออกมาเกี่ยวกับโครงการสองล้านล้านว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญทั้งในแง่ของเนื้อหาและที่มา
ตอนนี้ไม่กล้าหมิ่นศาลนะครับ
<laughs> ครับ
แต่ว่า อย่างว่าละครับคือ เรามีกติกาอยู่
ครับ
เพราะว่าเพราะฉะนั้นถ้าคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเราถือว่าเป็นศาลสูงสุดนะครับ
ครับ
ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยเราก็เราก็ต้องรับ
อืมครับ
ส่วนเหตุผลแต่ละฝ่ายก็ แล้วแต่
อืม
มันทุกฝ่ายก็จะมีเหตุผล
ครับ
คนที่หนุนก็จะมีเหตุผลอย่างหนึ่ง
อืม
คนที่ต้านก็จะมีเหตุผลอย่างหนึ่ง
ครับ
อันนี้ก็เราก็ต้องมาดูว่า ผมคิดว่าในเรื่องของโครงการสองล้านล้านเนี่ย การนำเสนออาจจะ ผิดช่วงจังหวะ
อืม
ถ้าเกิดนำเสนอเข้ามาในช่วงที่ประเทศ กำลังอยู่ในช่วงที่ สงบนะครับ
อ๋อ
เศรษฐกิจทะยาน
ครับ
ทุกๆปี
อืม
การนำเสนอออกมาช่วงนั้นก็อาจจะจะจะ
ครับเหมาะสมกับ
เป็นผลอีกอย่างหนึ่งนะครับ
ช่วงเวลาอ่าฮะ
แต่ช่วงเวลาในขณะที่ประเทศ ในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สภาวะทางเศรษฐกิจก็ไม่ใช่ว่าจะดีนัก
ครับ
นะครับ แล้วก็เรื่องของ การต่อต้านการที่มี
อืม
ความขัดแย้งทางการเมืองก็ยัง
ครับ
ยังอยู่ในระดับที่ที่ ที่สูงอยู่
ครับ
ก็ก็เลยคงคงจะต้อง
อืม ครับ
ต้องยอมรับไป
แต่ว่าแต่ว่ากลุ่มที่เขาเอ่อ บอกว่าเสียดายเนี่ยนะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยถ้าลงทุนตอนนี้เนี่ย มันก็จะเห็นอนาคตมันอาจจะลงทุนมากหน่อยแต่มันก็มีอนาคตที่สดใสสำหรับลูกหลานด้วยเหมือนกันคิดคิดอย่างนั้นไหมฮะ
ผมผมผมถึงเรียนไงว่า
ครับ
ทุกอย่างมันต้องออกมา มันต้อง right time
อืม
นะครับในช่วงจังหวะที่ทุกคน พร้อมที่จะสนับสนุน
ครับ
แต่ในขณะนี้เนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมี คือพูดง่ายๆมันมีการ
อืม
ความขัดแย้งความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างสองขั้วอย่างชัดเจน
อืม ครับ
ก็ ไม่น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนัก
ครับ
นะครับแต่ถ้าสำหรับโครงการพูดถึงเรื่องของ ระบบสาธารณูปโภคเนี่ยเราก็ต้องฟังเอาไว้
อืม
นะครับเพราะว่ามันก็ทำให้เกิด ความเจริญ
ครับ
ที่ที่จะกระจายออกไปทั่วประเทศนะครับ
ครับอืม
ในเรื่องของการ แหล่งที่มาของเงินเนี่ย
ครับ
ถ้าจะว่ากันไปแล้วได้เงินกู้มาห้าสิบปีก็ไม่เร็วนัก
อืม
นะครับ
อืม
กว่าจะใช้ชำระคืนรู้สึกว่าจะห้าสิบปีใช่ไหมฮะ
ครับห้าสิบปีครับ
เออผมจำไม่ได้ว่าเป็นดอกเบี้ย
อืม
ต่ำหรือเปล่าก็น่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำเป็นคงคงเป็นเงินกู้ระหว่างประเทศที่
ครับ ครับ อืม
ที่ที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันต้องดูคำว่ากู้
อืมครับ
กู้เงินก็ไม่ใช่ว่า เลวร้ายไปซะทั้งหมด
อืม
บางทีมันต้องมอง จากเชิง เศรษฐศาสตร์ด้วยนะครับคือไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่อยู่ในกระเป๋าอยากจะทำอะไรก็เอาเงินในกระเป๋าเนี่ยไปทุ่มไปซะทั้งหมด
ครับ อืม ครับอืม
เขามันมันมันต้องดูว่า โครงการเนี่ยมันไปได้ไหมตัวเลข
ครับ
ที่การศึกษาของการคืนทุนเป็นอย่างไรเนี่ย ตรงนั้นค่อยมาตัดสินใจแต่ผมคิดว่าช่วงช่วงที่ผ่านมาสองล้านล้านเร่งเกินไปนิดนึง
อืมอืม ครับ
เร่งจนจน ประชาชนได้ได้รับความ ได้รับข้อมูล
อืม
น้อยมากนอกจากคำว่าจะมีรถไฟรางคู่จะมีรถไฟความเร็วสูง
ครับ ความเร็วสูง ครับ
จะมี รถใต้ดินรถเหาะรถอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า ครับ
มันมันเป็นในรูปของวัตถุ
อืม
แต่ยังไม่ได้ผมว่าเที่ยวหน้าก็คงจะอาจจะต้องรัฐบาลต่อไปมันต้องมีของพวกนี้มันต้องมีในเมืองไทยแต่การนำเสนอคงจะต้อง
อืมครับ ครับครับ อ่า
รัดกุมมากกว่านี้ครับ
ครับครับ จะมีผลทำให้รัฐบาลต่อไปเนี่ยการจะกู้เงินเป็นการออกกฎหมายเป็นพิเศษแล้วก็กู้เงินมาเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้เพื่อลงทุนใหญ่ๆเนี่ย <coughs> น่าจะน่าจะน่าจะจบไปเลยใช่ไหมฮะไม่มีรัฐบาลไหนกล้าแล้วเพราะอาจจะเป็นการขัดต่อคำวินิจฉัยของศาลที่มีมาแล้วณวันนี้
ผม ผมคิดว่า ผมไม่กังวลตรงนี้นะครับ
ครับ
ใครเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าเขามีความตั้งใจ โดยสุจริตที่จะทำสิ่งที่ เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่ารูปแบบ ใดๆก็ตามเนี่ยถ้านำเสนอดีๆ ทำความเข้าใจให้กับประชาชนได้นะครับแล้วก็ แสดงให้เห็นถึงถึง ประโยชน์
ครับ
ที่ประเทศแล้วก็คนในประเทศจะได้รับ และที่สำคัญที่สุดเนี่ยถ้าถ้าดีที่สุดคือขอให้มีตารางเปรียบเทียบ
อืมครับ
ว่าที่ประเทศอื่นเนี่ยทำมากันอย่างไร ประเทศเราทำมาเนี่ยไม่ใช่ประเทศเราทำมาราคาสูงโด่งเลยประเทศประเทศอื่นเนี่ย
อืม ครับ
ต้นทุนนิดเดียวอย่างนี้ก็คุยไม่รู้เรื่อง
อืม ครับ
นะครับผมคิดว่ามันอยู่ที่การนำเสนอและความตั้งใจเจตนารมณ์มากกว่า
อืม ครับ ครับครับทีนี้พอมีคำวินิจฉัยออกมาในลักษณะนี้รวมทั้งเรื่องของโครงการอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประชานิยมทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ทำให้
ครับ
หลายคนก็บอกว่าเนี่ยจุดจบของนโยบายประชานิยมของพรรคการเมืองเนี่ยมันมันจบแล้วต่อไปนี้พรรคการเมืองก็ไม่สามารถที่จะหาเสียงโดยใช้แนวคิดหรือหลักของประชานิยมกับการที่จะทำให้เกิดช่องทางในการเกิดการทุจริตได้อีกในฐานะที่เป็นนักการเมืองมองว่า ประชานิยมนับจากนี้ไปเนี่ยพรรคการเมืองต่างๆก็คงจะไม่กล้าที่จะหยิบขึ้นมาหาเสียงอีกแล้วใช่ไหมฮะ
คำว่าประชานิยมกับพรรคการเมืองเนี่ย มันมันต้องเป็นของคู่กัน ถ้าพรรคการเมือง ตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่ทำความ
ไม่ทำโครงการให้ประชานิยม
ไม่ทำสิ่งที่เอ่อเป็นความนิยมของประชาชนนะครับเอา
เออของประชาชนแล้วจะจะทำอะไรใช่ไหมฮะเออ
ใช่ฮะแล้วก็ ปัญหาก็กลับมาที่คำตอบเดิมเจตนารมณ์ความตั้งใจ
ครับ อืม
ทำแล้ว ถ้าวัดครึ่งกรรมการครึ่งอย่างนี้ยังไงก็ไม่ได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าทำแล้วเนี่ยทุกบาททุกสตางค์เนี่ยตกไปสู่ ความเจริญรุ่งเรืองของประเทศเนี่ยนะครับ
อืม
ทำไปเถอะครับประชานิยม
อืม ครับ
ที่ผ่านมามันก็มีโครงการที่เป็นประชานิยมที่เป็นประโยชน์
อืม
แล้วก็ยัง ได้ สืบต่อเนื่อง
ครับ
มาจนถึงปัจจุบัน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันก็ อย่าไปเลือกปฏิบัติคราวนี้อย่างที่เรียนนะครับว่ามันอยู่ที่เจตนารมณ์
ครับ
ของผู้ที่มีโอกาสเข้ามาบริหารประเทศ ถ้าเราไม่ต่อให้เรามีความตั้งใจที่จะทำจริงแต่เรา present ไม่ผ่านอ่ะ
อืม
แล้วก็มันของพวกนี้เนี่ยนะครับจริงๆมันไม่ยากคุณจอม ทุกอย่างมันเป็นตัวเลขหมด
ครับ
มันไม่ต้องใช้ความสามารถหรือความชำนาญพิเศษเลย
อ่า มันตรวจสอบกันได้หมดใช่ไหม
ทุกอย่างต้นทุนไม่ว่าจะเป็นต้นทุนเหล็กต้นทุน
อ่า ครับ
อาจจะพูดถึงสาธารณูปโภคต้นทุนคอนกรีตต้นทุนเหล็กต้นทุนหินทราย นะถ้ามีไอ
อืม
สถานี
ครับ
บันไดเลื่อนลิฟต์
อืม
ทุกอย่างมันกดเป็นตัวเลขออกมาได้หมด
อ่าครับ
ใช่ไหมมี range บวกลบ
ก็ตรวจสอบได้ถ้าอย่างนั้น
สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อของของว่ามันอาจจะมีแกว่งบ้าง
แต่แต่ทีนี้ถ้าเกิดตรวจสอบได้ทำไมต้องมีความกังวลว่าจะต้องมีการคอร์รัปชันมีการโกงกันมโหฬารในโครงการ
นะครับ ก็นั่นนะสิก็ก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเป็นเรื่องที่
เมกะโปรเจกต์ทั้งหลาย อ่า
ที่ เอ่อ
ไม่เชื่อใจนักการเมือง
มันที่ผ่านมามันก็ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่
ครับ
อย่างว่าทั้ง ฝ่ายที่จะผลักดันโครงการก็
อืม อืม
มีช่องให้ ฝ่ายที่ต่อต้านเนี่ยเขาเขา
อืม ครับ
เอ่อสามารถที่หยิบไปโจมตีแล้วก็หยิบมา
หยิบไปโจมตีได้ ครับ
เอาพูดง่ายๆสามารถเขียนคำร้องได้เลยอย่างเงี้ยมันก็ก็ลำบากเหมือนกันนะครับ
อ่าครับ อืมอืมครับ
แต่อย่างไรก็ตามผม ผม ผมก็สัมผัสการเมืองมาปีนี้ก็
ครับ
ปีที่สิบสองแล้วเนี่ยนะครับ
อ่าครับ
ด้วยตัวเองนะฮะไม่นับรวมกับสมัยที่ยังยังติดตาม
อืม
การเมืองอย่างใกล้ชิดเนี่ย
ครับ
มันอยู่อยู่ที่ความตั้งใจ
อืม
ตั้งใจดีไม่คิดถึงตัวเองเนี่ย
อืม
ไม่ต้องไปกลัวอะไร
ครับแต่ว่าเวลาเวลารัฐบาลมาเนี่ยก็รัฐบาลพกพาความเต็มตั้งใจมาเต็มร้อยเลยนะแต่ฝ่ายค้านเนี่ยเวลาเขาจะค้านเนี่ยเขาจะค้านแบบ ต้องให้รัฐบาลเนี่ยต้องพ้นไปคุณจะมีความตั้งใจไม่รู้แหละแต่เราจะต้องฝ่ายค้านเองเนี่ยต้องจัดการให้อยู่ในอำนาจไม่ได้อะไรต่างๆนี่คือลักษณะของการค้านในในการเมืองไทยซึ่งมันก็มันก็เป็นปัญหาอีก
ถูกต้องครับ แต่แต่ ทุกครั้งที่รัฐบาลใดๆล้มไป
ครับ
ด้วย การนำข้อมูลมาตีแผ่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับหรือฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
มันจะมีข้อมูลทั้งนั้นเลย
อืม
รัฐบาล ที่ ทำอะไรแล้วเนี่ยมัน มันโปร่งใสตรวจสอบได้ ก็ยังไม่เคยเห็น
อืม
มีอันเป็นไปก็มีมีอยู่หลายกรณีนะครับ
ครับ ครับครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นการเมืองในยุค ที่มันมีอะไรนะโซเชียล
เน็ตเวิร์ก
เน็ตเวิร์ก เยอะแยะไปหมด
<laughs> ครับ
ทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเนี่ย
รู้เห็นกันหมด
มันรู้ ในวงกว้าง
มีหลักฐานด้วยอ่า
ในระยะเวลาไม่เกิน สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
คนที่คิดทำอะไรที่มีดีมีร้ายกับบ้านเมืองเนี่ย
อืมครับ
มันต้องเลิกละ
อืมอืม
นะครับแล้วก็ ผมคิดว่า มันผมก็ผมก็ยังยืนยันนะครับว่าว่า
ครับ
นักการเมือง ต้องคิดถึงบ้านเมืองเป็นหลักก่อน
อืม
ถ้ามัวแต่คิดถึงตัวเองเป็นหลักเนี่ยต่อให้ตัวเองประสบความสำเร็จในการ ทุจริตคอร์รัปชันโกงเงินมหาศาลตัวเองร่ำรวยมหาศาลแล้วไปอยู่ท่ามกลาง
อืม ครับ
ความยากจนความยากลำบากของประเทศของประชาชนเนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่าเขาจะอยู่ได้ยังไงอย่างมีความสุข
อืม อืมครับ
แล้วก็ไม่ถูกประชาชนพิพากษา
อืมครับ
โดนศาลพิพากษาเนี่ย
อืม
ดีกว่านะครับ
อืม
อย่าไปโดนประชาชนที่เขาเดือดร้อนที่เขาโมโห
ครับ อ่า
ที่เขา
ไม่ใช่ไปพิพากษาอย่างเดียวอาจจะดงประชาทัณฑ์ด้วยใช่ไหม
เหยียดหยามที่เขา อะไรที่เขา
โกรธแค้น
โกรธแค้นเนี่ยมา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 
อ่า ครับ
มาพิพากษาเราเลย
ครับ อย่างกรณีของสองล้านล้านเนี่ยนะก็มีความพยายามในการที่จะให้รัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะแสดงความรับผิดชอบนะฮะโดยการลาออกจากการเป็นรัฐบาลรักษาการเห็นด้วยไหมครับกับความรับผิดชอบตรงนี้ โดยการลาออกจากการเป็นรัฐบาลรักษาการ
คือ ในส่วน ในส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะ
ครับ
สำหรับผมผมคิดว่าท่าน นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านก็พ้นจากความเป็นรัฐบาลอืมตั้งแต่วันที่เก้าธันวาแล้วล่ะ
ยุบสภาไปแล้วใช่ไหมนะฮะ แต่มันมันยังไม่เพียงพอกับความกับ
แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็ทำอะไรดูสิท่านก็ทำอะไรมากได้สักเมื่อไหร่
อืม
ก็ก็ก็ทำอะไรมากไม่ได้แทบจะทำอะไรไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
แต่งตั้งนายตำรวจยศพันเอกถึงร้อยเอกจะต้องส่งเรื่องไปกกต
อืม
ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าอย่าไปให้ความสำคัญกับตรงประเด็นนี้เลย
อืมความเป็นรัฐบาลรักษาการใช่ไหมฮะ
ทำอย่างไร ให้มันมีการ ถ้าถ้าบอกว่าเลือกตั้งวันที่สอง
อืม
กุมภาที่ผ่านมาเนี่ยถ้าถ้าดูแล้ว
กุมภา
ดูแล้วว่ามันไม่ได้เลือกตั้งภายในวันเดียว
อ่า
ยังมียี่สิบแปดเขตยังไม่ได้สมัคร
ใช่ครับ
การเลือกตั้งล่วงหน้าที่ยังไม่ได้ลงเลือกตั้งล่วงหน้ายังไม่ได้
อ่า ครับ
กระทำไปเนี่ย ก็รีบๆโมฆะซะ
อืมอ้าวเห็นด้วยเหรอฮะ
แล้วก็ทำให้ มันต้องโมฆะแล้ว
อ๋อ
มันมัน
เห็นด้วยที่จะให้มีการโมฆะอ๋อเหรอฮะ
มันไปไม่ได้แล้วคุณจอม
ถ้าถ้าเกิดเป็นโมฆะแล้วแล้วยังไงต่อฮะก็คือ
ไม่มีใครอยากเลือกตั้งหลายครั้งนะแต่ว่ายืดไปอย่างนี้เนี่ย
เออ
ประเทศ
เออ
ไปหมดอะ
ครับ
ทำไม่ได้แล้วก็ ไม่ต้องไปถึงศาลมั่ง
อืม
มันดู ดู
ทีนี้
ดูเขาเรียกอะไรดู
อ่า เห็นเห็นแล้วว่ามันมีข่ายของการเป็นโมฆะอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
นัยยะของมันนะครับ มันไม่ใช่แค่อันเดียวแล้วก็มันต้องกำกวมต้องตีความมันก็ชัดเจนหมดอะ
เออ ครับ ทีนี้ถ้าอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดเลือกตั้งเป็นโมฆะ
ฮะ
ก็คือมันก็คือการให้มาว่ากันใหม่เริ่มกันใหม่ในการให้มีการยอมรับ
ก็ คราวนี้ก็ ทำยังไงให้ว่ากันใหม่
แต่อย่าลืมนะครับว่ากปปสเนี่ยเขาไม่ยอมไง
ก็ไม่อยากให้เขารักษาการเนี่ยก็รีบๆเลือกตั้งหาวิธีทำไงก็ได้ให้เลือกตั้ง
ให้เลือกตั้งเร็วๆถูกไหมฮะ
ฮะแล้วก็ทุกๆพรรคควรจะเข้ามา
ครับแต่กปปสบอกว่าถ้าจะเลือกตั้งต้องปฏิรูปก่อนนี่คือสิ่งที่เขาเรียกร้องมาตลอด
เลือกตั้ง
สี่ห้า เดือนของกปปสครับพี่ เพราะงั้นเนี่ยมันมันจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมาเลือกตั้งโมฆะและเลือกตั้งใหม่แต่กปปสบอกว่ายังไงก็ตามปฏิรูปก่อนแล้วค่อยมาเลือกตั้ง
ผม ผมว่าคำว่าปฏิรูปการเมืองเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก
อ่า
นะครับทุกครั้งที่จะมีเหตุการณ์ ที่มันค่อนข้างรุนแรงเกิดขึ้นกับบ้านเมืองเนี่ย
ครับ
คำว่าปฏิรูปการเมืองก็จะโผล่ออกมา
อืม
แล้ว แล้วไง
อืมอืม
มันก็ยังหน้าเดิมๆ
ครับ
คนเดิมๆต้องไปปฏิรูป
อ่า
ประชาชน
อือฮึ
ต้องไปปฏิรูปคน ไทยทั่วประเทศว่าทำยังไง
อืม
ถึงรู้จักแยกแยะ
อือฮึ
ไม่เอาคนดีเอ้ยไม่เอาคนไม่ดีเข้ามา
อ่าใช่
ทำยังไง ไม่คิดว่า ขายเสียง ได้เงินแค่ร้อยสองร้อยแต่ตัดโอกาสที่เขาอาจจะนำความเจริญรุ่งเรืองเนี่ย มีเงินเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนเข้ามาเข้ากระเป๋า
ครับ อือฮึ
ทำยังไงที่มองอะไรให้มันระยะยาว
กำลัง อืมกำลังจะมองว่าปัญหาเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย จุดเริ่มต้นอยู่ที่ประชาชนไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายการเมืองแล้ว
มันถ้า
ฮะ
มันมันต้องมี demand กับ supply ถูกไหมครับ
<laughs> ครับถ้ามันไม่ตรงกันมันก็เกิดไม่ได้
คุณจอมฮะ ถ้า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  demand ไม่เกิดขึ้น supply ก็
อ๋อ
ถูก
ใช่
ของขายไม่ออก
ครับอ่า
เพราะฉะนั้นมันก็อยากมี demand
อืม
demand ก็คืออย่าบอกว่าถ้าฉันจะลงคะแนนให้เธอเธอจะต้องทำอย่างนี้ให้ฉันอย่างเนี้ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของการซื้อขายเสียง หรือว่าเป็นการตอบแทนอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
อืมครับครับ
เอาเอาเป็นว่า คนคนนี้
อืม
ดูน่าเชื่อถือน่าไว้ใจได้
ครับ
นโยบายดีนะครับดูแล้วความรู้ดี ทีมงานดี
อืม
ก็ให้โอกาสเขาบ้างนะครับ
ครับ
ไม่งั้นคำว่าปฏิรูปการเมืองเนี่ย คุณจอมเชื่อไหมว่านักการเมืองไทยเนี่ย หาทางออกได้หมด
อืม ครับ
อาหารโปรดคือลอดช่องเห็นช่องอะไรก็ลอดได้หมด
อ่า ครับ ครับ
นะครับ
ทีนี้ถ้าอย่างนั้น หมายถึงว่ากรณีของการที่จะให้มีการวินิจฉัยว่าการเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะถ้าเป็นแบบนั้นคุณสุทินคิดว่าคุณอนุทินคิดว่าเป็นการเคลียร์ปัญหาแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ได้แล้วก็จะเป็นทางออกของความขัดแย้งในเรื่องการเลือกตั้งใช่ไหมฮะ
มันก็ ผม ผมว่ามันก็น่าจะดีกว่าปล่อยให้มันอึมครึมไปในปัจจุ
อ่าฮะ ครับ
ไปไปไปแบบปัจจุบัน
แล้ว แล้วแล้วจะหาทางลงให้กับคุณสุเทพอย่างไรเพื่อจะไม่ขัดขวางการเลือกตั้งอีกเพราะยังยืนอยู่ในเรื่องของการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งมีแนวคิดมีข้อเสนอไหมฮะ
นะครับ ผมคิดว่าถ้าถ้าทุกฝ่าย เอ่อ เห็นว่าการเลือกตั้ง นะครับ ใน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 รูปแบบที่ผมว่าวันนี้ใครจะกล้าไปขายเสียงโจงครึ่มมันไม่มีหรอก
อืม อืมครับ
นะครับมันมีการตรวจสอบเยอะแยะแล้วเนี่ยแล้วถ้าทุกฝ่ายลงมาหมดเอ่อไม่มีพรรคใหญ่
ครับ หมายถึงรวมทั้งพรรคประชาธิปัตย์ด้วยใช่ไหมฮะ
มันต้องรวมถ้าพรรคใดพรรคหนึ่งไม่ลงพรรคใหญ่นี่นะครับ
ครับ มันก็จะขัดแย้งไปเรื่อยไม่จบอ่า
มันก็มันก็จะไม่จบ พูดกันตรงๆเลย
ครับทีนี้พอเลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะพรรคประชาธิปัตย์ก็ลงเลือกตั้งด้วย
เราไม่ต้องไป ครับ
เชื่อว่าประชาธิปัตย์จะคุยกับคุณสุเทพให้ยอมรับการเลือกตั้งที่จะมีหลังจากนี้ไหมฮะถ้าสมมติว่าสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะไปแล้ว
ผมคิดว่าผู้สมัครที่ พรรคส่งลงเลือกตั้งก็ก็ก็ต้องไปหาวิธีที่ที่จะไป
อืม
แก้ไขปัญหาในใน
ครับ
ในเขตเลือกตั้งของตนเอง
อืมอืม
นะครับที่ผ่านมามันก็เห็นอยู่ชัดเจนแล้วว่า
ครับ
มีกี่เขตที่
อืม
สมัครเลือกตั้งไม่ได้
อืม
ก็ปัญหาก็ไม่ได้ไม่น่าจะยากเกินไปในแก้ถ้าถ้าต้องการจะแก้จริงๆ
อืม ครับ อ่าครับ
นะครับ
แต่ถ้าหากว่ากลุ่มของคนเสื้อแดงอาจจะไม่เห็นด้วยหรืออาจจะมีอะไรออกมาอีกเนี่ยมองอย่างไรฮะ
ผม ผมคิดว่า ถ้า คนไทยทุกคนเนี่ย สามารถนำพาประเทศไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าได้เนี่ย มันก็น่าจะถึงเวลาที่ที่ทุกคนก็ต้อง
อืม
แสดงว่าเขาเขาก็คง ไม่อยากจะให้มันมีอะไรชอกช้ำไปมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็
ครับ อืม
อะไรที่ที่ ยอมกันได้นะครับไม่ ไม่ไม่ใช่เป็นการผิดกฎหมายแบบเรียกว่าเรียกว่าต้องพลิกจากดำเป็นขาวเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าคนไทยทุกคนเนี่ย ก็พร้อมที่จะให้อภัย
อืมครับ
แล้วก็ทั้งทุกๆฝ่าย
อืม
แล้วก็นำพาบ้านเมืองให้เดินหน้าต่อไป
อืมครับ
เราเป็นประเทศประชาธิปไตย การแก้ไขปัญหามันต้องมันยังไงก็ต้องผ่านกระบวนการประชาธิปไตย
อืม ครับ
ถ้าเป็นกระบวนการอื่นๆที่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีอะไรที่ที่ที่ ที่
ครับ
เป็นปัญหาอีกอีกอีกอย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้น
ครับครับ นั่นหมายถึงว่าในแนวทางที่คุณอนุทินวิเคราะห์ก็คือว่าให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะไปแล้วก็เริ่มกันใหม่ให้ประชาธิปัตย์ลงด้วยนี่จะเป็นทางออกแต่ถ้าเกิดว่ามีการกดดันให้ท่านนายก ออกไปจากความเป็นรักษาการ แล้วก็มีมีสูญญากาศมีรัฐบาลชั่วคราวมีมาตราเจ็ดอันนั้นอันนั้นจะเห็นด้วยไหมฮะในแนวทางนั้น
คือ คืออย่างนี้คุณจอม ถ้าถ้าทำได้เขาคงทำไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า
มันทำไม่ได้
อ๋อครับ
ก็ตัวนายกก็ยังรักษาการอยู่
ครับ คือนายกพ้นไปจากการเป็นรักษาการนี่มันทำไม่ได้ใช่ไหม
คือ ใช่
อ่า
ต่อให้ท่านนายกท่านนี้พ้นไป
อืมก็มีคนใหม่มา
มันก็มีรองนายกที่รัก
รองนายกขึ้นมาแทนอยู่
รักษาการรองนายกขึ้นมารักษาการ นายกรัฐมนตรี
อ่า
ทุกอย่างเป็นรักษาการ
ซึ่ง
รักษาการซ้อนรักษาการผมว่ามันจะยิ่งวุ่นวายกันไปใหญ่
แล้วความเป็นรัฐบาลรักษาการนานๆนี่มันมันก็
ก็นั่นสิฮะถ้าเกิดเราเรายังไม่ไม่จบตรงนี้แล้วก็แล้วก็
เสียหายกับประเทศเยอะ
ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เนี่ย เขาก็ยังยิ่งรักษาการไป จนทำอะไรก็ไม่ได้เลย
อืม
อีกหน่อยงบประมาณเดี๋ยวเดือนอะไรอะมิถุนากรกฎา
ครับ จ้ากรกฎากันยาใช่ฮะ
พระราชบัญญัติงบประมาณต้องเข้าสภา
อ่าอันนี้ก็เป็นข้อกังวล
งานนี้รัฐบาลรักษาการก็คงลำบากไม่มีไม่มีใครทำงบประมาณ
อืม อืม ครับ
แล้วก็จะไปใช้วุฒิสภาผมว่ามันไม่ได้หรอกครับมันมันปัญหามันจะ
อืม ครับ อืม
มันจะ
ครับ
เอ่อเป็นงูกินหางต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ครับ ทีนี้ถ้าถ้าเกิดวิเคราะห์บอกว่าให้เลือกตั้งสองกุมภาพันธ์เป็นโมฆะแล้วก็เลือกตั้งกันใหม่รัฐบาลที่มาจากหลังเลือกตั้ง จะจะทำอย่างไรจะเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจใช่ไหมฮะ จะสามารถทำให้เป็นรัฐบาลที่นำไปสู่การปฏิรูปประเทศได้ไหมฮะถ้ามองอย่างนั้น
เอา เอาให้มีเลือกตั้งก่อนดีกว่า
เอาเลือกตั้งก็ให้ได้ก่อน
ดีกว่านะฮะแล้วก็ ส่วนว่าจะมาเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจรัฐบาลแห่งชาติมาทำปฏิรูป
อ่าปฏิรูปกันยังไงอะไรต่างๆเนี่ย
อะไรยังไงเนี่ย
ค่อยว่ากันใช่ไหม
ผมว่าเอา เอา เอาไอ้ไอ้ไอ้ประการด่านแรก
อืมเลือกตั้งให้ได้ก่อน
ให้เราผ่านกันไปได้ก่อน
อืม
แล้วก็ค่อยว่ากัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ผมคิดว่า บ้านเมืองเรายังยังมีเวลาที่จะแก้ไขได้ทันแล้วมันมันและแก้ไขได้เร็วได้ง่ายด้วย
อืม ใช่ครับ
เพียงแค่คน ที่เป็นคู่ขัดแย้ง
ครับ
หลายๆฝ่ายกันเนี่ย หันมาคุยกันแล้วเอาบ้านเมืองเป็นหลัก
อืม ครับคิดว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณอนุทินเองจะสามารถคุยกับทุกฝ่ายได้เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าเลือกตั้งนี้เป็นโมฆะ
ครับ
จะทำอย่างไรให้คุณสุเทพ ได้เข้าใจและยอมรับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นหลังจากนี้ครับ
ผมผมคิดว่า ถ้า เสียงของประชาชนส่วนใหญ่
ครับ
เขา เมื่อเห็นว่าเลือกตั้งเป็นโมฆะแล้วเนี่ยผมก็คงอนุมานว่าก็คงไม่อยากประชาชนส่วนใหญ่ก็คงไม่อยากให้มันมีระบอบอื่นๆเข้ามา
อืม
ปกครองประเทศนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้ามีการประกาศเลือกเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยมันก็ต้องมีการ ตั้งข้อกำหนดว่าการเลือกตั้งใหม่จะทำอย่างไรซึ่ง
เลือกตั้ง อ่า
อันนี้ก็ต้องมีคนมากำหนด
ครับ
อาจจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญอาจจะเป็นกกต.
อืม ครับ
ร่วมกับรัฐบาลที่รักษาการอยู่
อืม
ผมคิดว่า มันก็น่าจะมีทางออกได้
อืมอืม
แล้วถ้าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยเนี่ยกระแสเนี่ยมันรับรู้ได้
ครับ
ถ้ากระแสมันออกมาว่าโอเคพอละ พอกันที
อืม
ถึงเวลาเอาละเราจะไปใช้สิทธิ์ของเราละ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีเหตุการณ์หนักๆเนี่ยการใช้สิทธิ์ออกมาเยอะมาก
อืม
ซื้อเสียงลำบากครับ
ใช่ครับ
มันไม่ง่ายงั้นหรอกครับ
<laughs> มันไง
แล้วดูสิว่าแล้วตอนนั้นก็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 คุณสุเทพก็คงท่านท่านก็คงไม่ฝืนใจประชาชนของท่าน
ครับ อืมครับ
ท่านก็เป็นเป็นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านการเลือกตั้งมา ท่านก็เชื่อในระบบประชาธิปไตยมาโดยตลอด
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับวันพรุ่งนี้คุณอลงกรณ์พลบุตรนะครับสสประชาธิปัตย์ก็จะมาวิเคราะห์ทางการเมืองให้ฟังนะครับว่าข้อกังวลของคุณอลงกรณ์เองในวิกฤตทางการเมืองที่เกิดขึ้นขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับคุณอนุทินชาญวีรกูลผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ